สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศแลงๆ แหน่จักหน่อยเด้ มื้อนี้สาวตาดำก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ หลายๆ คนก็อยากฮู้ว่าสาวตาดำมาหยังเนาะ อ่างเก็บน้ำ ก็คือบ่าวรันนี่เพิ่นขึ้นมาตกเบ็ดจ้า และเพิ่นก็เลยให้สาวตาดำขึ้นมาเฝ้า สาวตาดำก็เลยพาทุกคนขึ้นมาชมวิวอยู่เทิงอ่างเก็บน้ำจ้า เบิ่งบรรยากาศยามแลงจ้า นี่ๆๆ อ่างเก็บน้ำนี่น้ำขึ้นหลายแฮงอีหลี มื้อนะหาสาวตาดำพาทุกคนมาเบิ่งหาตอนหา น้ำมันขึ้นมาหว่างพู้นฮอดพู้น เดี๋ยวนี้ขึ้นมาฮอดเดิ่นแล้วพี้ จนบ่เห็นฮอดพะเลินหินแล้วตอนนี้น่ะจ้า นี่ๆๆๆ มีแต่น้ำ บ่าวรันนี่ว่าแต่ละปีหั้นขึ้นหลายกว่านี้ ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันว่าแต่ละปีสิหลายกว่านี้อยู่บ่ สาวตาดำกะ เพราะว่าหากะมาอยู่นี่เป็นปีแรกเนาะ เห็นน้ำขึ้นหลายแบบนี้กะ โอ้โห เทิงเป็นตาย้านแน่ เทิงตื่นตาตื่นใจแน่จ้า เพราะว่าบ้านสาวตาดำบ่มีอ่างเก็บน้ำ แล้วกะบ้านสาวตาดำบ่ได้อยู่ติดแม่น้ำเด้ เพราะว่าส่วนหลายสิอยู่เทิงโนนบ้านสาวตาดำนะ นี่ ส่วนฝั่งเบื้องนี้ก็เหลือแต่พญาเต่าจ้า เพราะว่าพะเลินหินหม่องนี้สาวตาดำคิดว่าคือเต่าแฮงอีหลีเด้ ฝั่งเบื้องน่ะแฮงคือนี่ ส่วนหินเล็กหินน้อยจมน้ำเป็นที่เรียบร้อย นี่น้ำขึ้นมาฮอดพี้ โอ้โห เดี๋ยวฝนตกอีก 2-3 มื้อนี่ มีหวังว่าท่วมพะเลินหินทางเทิงแน่นอน นี่ ป๊าด เฮ็ดพิสังเนาะ อันนั้นเนาะ ได้จักโตแหละเนาะ ทางเทิงเนาะ เป็นตาออนซอนเพิ่นคักผู้ ป๊า หันมาบาดนี้ ไปนั่งหย่อนแข้งเป็นที่เรียบร้อยจ้า เพิ่นว่า ไปๆ ขึ้นไปอันอ่างเก็บน้ำนำแน่ว่า ไปนั่งเฝ้าแน่ สิไปตกปลาให้ลาบนี่ได้เพิ่นเว้านะ สาวตาดำก็เลยซ้อนท้ายเพิ่นขึ้นมาหั่น สมอยากมาตกปลาอยู่เด้อ พู้น อ้าว ส่ำสิดึก ส่ำสิแกว่งจนสายเบ็ดขาดพู้นละ หมานบ่น้อ ป๊าด
สบายดียามแลงครับผม มาซ้อมฝีมือก่อน
<laughs>
ยังหาความหมานไม่ได้เลย เหยื่อก็เพิ่งซื้อมาใหม่ รอกก็เพิ่งซื้อมาใหม่ ยังไม่มีเวลาซ้อมเลยครับผม
อ้าว ไป
จะกลับแล้วบ่
เบิ่งบ่าวรันนี่อันตกเบ็ดก่อนจ้า
อันนี้เป็นกิจกรรมผ่อนคลายเด้ เป็นกิจกรรมของผู้ชายยามแลงกะ มาหาแก่งบงแก่งเบ็ดนะครับผม ผ่อนคลาย
อ้าว
ที่ได้บ่มีหยังมากินเลย
<laughs>
หิวข้าวแล้วตอนนี้ สงสัยจะได้กลับบ้านแล้วครับผม หิวข้าวแล้ว ถือมาม่ามาแต่ว่าไม่ได้ถือแก๊สพกพามา
<laughs>
ไม้ขีดก็ไม่ได้ถือ โอ้ย หิวข้าวอย่างแรงตอนนี้นะ
บ่าวรันนี่นะเพิ่นถือมาม่ามาสองห่อจ้า แต่ว่าเพิ่นลืมเตาแก๊สเด้ ส่วนสาวตาดำถือแอปเปิ้ลมาเด้อบ่าวรันนี่
ฮะ มีแอปเปิ้ลด้วยบ่
แม่น
โอ้ มาตกปลาจะกินแอปเปิ้ล
<laughs>
ของแท้นะครับ วันนี้มาค่ำโพดนะครับ ขึ้นมาตอนประมาณ 5 โมง 5 โมงกว่า
ๆ แม่น
มันไม่มีแดด ปลามันก็เลยไม่ขึ้นวันนี้นะนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกำลังมานะครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้สว่างนะ แต่ว่าฝั่งด้านนี้นะมืดครึ้มมาก ฝนน่าจะตกตอนเย็น เดี๋ยวพี่ชายบ่าวรันนี่จะมาประมาณอีก 2 วัน จะพามาล่าปลาสูด
ว้าว
บ่าวรันนี่ก็เลยมาซ้อมมือไว้ก่อนนะผม เพราะว่าพี่ชายบ่าวรันนี่กลับบ้านแต่ละครั้งเนี่ย ได้ปลาเป็น 10-20 กิโล ผมได้ปลาสูดมีแต่ตัวรุ่นนี้
โอ้โห
แกมีเหยื่อพิเศษ แม่น แกไปเป็นตำรวจอยู่มหาสารคามนะครับ
อ๋อ
เป็นพี่ชายลูกพี่ลูกน้องข้างบ้านกัน จ้า ลูกลุง ลูกลุง เพิ่นก็จะกลับบ้านว่าจะชวนบ่าวรันนี่ไปตกเบ็ด บ่าวรันนี่ก็เลยนี่มาเตรียมพร้อมไว้นะครับผม โอ้ ตกปลาได้กินแอปเปิ้ลนะครับ บรรยากาศดีเนาะ บ้านเรากันเนาะ
แม่นจ้า
ปกติไปหาแต่อ่างเก็บน้ำแถวอื่น บ้านบ่าวรันนี่ก็คักคือกันนะครับผม
เพราะว่าช่วงหน้ามาช่วงหน้าน้ำยังบ่ขึ้นก็บรรยากาศก็สิบ่ปานใด แต่ก็วิวได้อยู่ พอน้ำขึ้นเท่านั้นล่ะจ้า เบิ่ง
วิวงามเลย
ไปทางใด โอ้โห สุดลูกหูลูกตา สุดยอดหลายเด้
ที่อื่นก็คักคือกัน เพราะว่าเราไม่เคยไปเด้
แม่น
ตรงนี้บ่าวรันนี่มาบ่อย มาตั้งแต่เกิดแล้ว มันก็เลยชินตา มันก็เลยแบบไม่ค่อยสวย แต่พอไปที่อื่นๆ มันก็สวยอยู่ แต่ว่าถ้าเอามาเปรียบเทียบกันนะ วิวบ้านบ่าวรันนี่ก็สวยไม่แพ้ที่อื่นนะ
แม่น
คักคือกัน สงบด้วยนะครับ วัยรุ่นชาวบ้านนี่ไม่ค่อยพลุกพล่าน หิวข้าวล่ะ
<laughs> ไปกลับ
กลับบ่
แม่น
เดี๋ยวฝนจะตกแล้วเนี่ย
<laughs>
ไป พรุ่งนี้ค่อยมาซ้อมมือใหม่นะครับ ซ้อมวันละ 30 นาทีก็พอ
<laughs>
ขออีกบาทหนึ่ง นี่คล่องแล้วครับผม เหลือแค่แกว่งยังไงให้ปลามาติดเบ็ดแค่นั้นแหละ <laughs> นี่มีเสียงนกกระโดกด้วยนะครับ ธรรมชาติเด้อ บ้านบ่าวรันนี่นะ
ว้าว ฝั่งเบื้องนี่คือมาครึ้มคักแท้น้อ เมฆฟ้าเมฆฝนนี่น้อ
หวังว่าฝนคงไม่ตกถึงเถียงนาเรานะ น่าจะตกตอนค่ำๆ กินข้าวอิ่มพุ้นละ
<laughs>
อ่ะ ขออีกบาทหนึ่งเนาะ
อ้าว ขอไปเรื่อยๆ ให้มันได้ปลาหน่อยเด้อ
อ้าว คล่องแล้ว ติดแล้วบัดนี้ โอ้ย
ปานน่ะอยากมาซ้อมทุกมื้อเนาะบ่าวรันนี่เนาะ
ยากอะเนี่ย อันนี้นะ ติดตาข่ายชาวบ้านแล้วกันเลยนี่ ไป บ่ได้ปลาครับผมวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยมาซ้อมต่อสัก 30 นาทีนะครับ
ส่ำสิซ้อมจนกระทั่งน้ำแห้งพุ้นละ
ไป ขับรถกลับนะครับ คอฟฟี่กับตุงตุยก็มาด้วยนะครับผม แต่ว่าไม่อยู่นิ่งเลยนะครับ
<laughs>
นี่นั่งรถมาด้วยกัน แต่ว่าวิ่งออกไปรอถนนใหญ่เรียบร้อย
ไปหลับอยู่นอกพุ้นละ อุ้ย
สงสัยอยากกลับบ้านแฮง
ดื้อคักลูกก็ได้
ไม่เข้ากล้องเลยวันนี้นะ
<laughs>
เผื่อจะจับได้ โอ้ย
ตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วจ้า
นั่งลง สองแม่ลูกอันนี้ อยากมานำก็อยากมา อยากกลับก็บ่อยากกลับ
<laughs> มาฮอดเถียงนาแล้วก็พอดีพายุลมฝนมาตามมานำหลังจ้า เดี๋ยวสาวตาดำสิหาแนวอยู่แนวกินก่อน บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังสู่บ่าวรันนี่กินจ้า มื้อนี้เบิ่งนี่ผู้ ลมก็พัดมาวอนวอนเด้
อยากกินแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาสะแงง นี่ ตกได้ตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนี่
อ๋อ
นี่
เดี๋ยวจัดให้จ้า
ตัวบักใหญ่ ตกได้สองตัว แม่เอากลับบ้านแล้วตัวหนึ่ง
โอ้
มาได้เป็นกรณีนะ
โอ้
นะครับผม ทำเลยบอก ตอนนี้ฝนเข้าหนักมากนะครับ โอ้โห ฝนตกช่วงเย็น
เทิงลมเทิงฝน พักก่อนก็ได้เด้บ่าวรันนี่
พักก่อนบอก
แม่นจ้า
น่ากลัวฟ้าลงเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงฟ้าดังตุ้มเลยนะครับ
แม่น เดี๋ยวเอาปลาออกจากยางก่อนจ้า คันถ่าให้ฝนเซา สาวตาดำว่าแน่นอน บ่ได้กินข้าวแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้กับพายุเริ่มเข้าแล้วจ้า มีมื้อตก มื้อบ่ตก มื้อแดด มื้อครึ้มฝน เป็นธรรมชาติ ธรรมดาของธรรมชาติ นี่ โตบักใหญ่ บ่าวรันนี่ตึกเบ็ดได้ นี่ เดี๋ยวสาวตาดำสิเฮ็ดแกงใส่หน่อไม้ส้มให้เพิ่นจ้า เพิ่นว่าคิดอยากเด้
ปลาในสระจะแซ่บบ่น้อ
แซ่บแน่นอนจ้า
บ่าวรันนี่ตกไว้ให้ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับผม ประเดิมเบ็ดใหม่ได้ปลาสองตัว ให้แม่ตัวหนึ่งกลับบ้านนะครับ
<laughs>
หิวข้าวแล้วบ่ต้องแตง มานอนเฝ้าแม่แล้วบ่ <laughs> โอ้ กำลังตำเครื่องแกงครับผม พริก ตะไคร้ ข้าวม่านะครับ เมนูเด็ดวันนี้ก็คือ นี่ หน่อไม้ส้มนะครับผม โอ้ย ขาวให้เนาะ นี่ เพิ่งเปิดวันแรกนะครับผม หลังจากที่ทำตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะ ตั้งแต่ก่อนไปลาวนะครับ เอา แซ่บๆ กับปลาสวายหนึ่งตัวนะครับ แบ่งกันกับแม่คนละหนึ่งตัว
แม่ก็เอาเมือแกงเด้บ่าวรันนี่
แม่แกงใส่บวบบ่
แม่น
เห็นเพิ่นเอาบวบกลับบ้านไปด้วยนะครับแม่นะ เพิ่นบ่อยากหน่อไม้ส้มนะครับแม่ น้ำร้อนแล้วก็พร้อมแกงครับผม เอาเครื่องแกงลงไปนะครับ ตามด้วยปลาเนาะ
แม่น
โอ้ หนึ่งตัว
ตั้งหลายเด้บ่าวรันนี่
ตัวบักใหญ่นะครับ ปลาปีที่แล้วเด้ แล้วก็นี่ หน่อไม้ส้มครับผม
ต้องเอาลงไปต้มนำกันเลยเด้
ต้มนำกันเลยบ่
แม่น
โอ้
แก้คาว
อันนี้ปลาร้าแซ่บจากคุณยายนะ
ปลาแดกแซ่บจากเถียงคุณยายกับคุณตาจ้า
ยังบ่หมดจักเทื่อเนาะ
<laughs> ประหยัดกินเด้บ่าวรันนี่
ใส่นิดนึงก็แซ่บแล้วนะครับผม
แม่น
ขาดไม่ได้คือแป้งนัว โอ้ย ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือแม่บุญล้ำนะครับผม ผสมกันเด้ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ
ลำแต๊ๆ เนอะเจ้า เดี๋ยวใส่ผักบั่วก่อนจ้า นี่
แซ่บแล้วบ่
แซ่บเรียบร้อยเด้บ่าวรันนี่
โอ้ แซ่บเรียบร้อยนะครับ ขาดไม่ได้ครับผม ใบแมงลักหรือว่าใบนางตู่นะครับ โอ้ เพื่อความหอม มาดูสีสันครับผม โอ้ ผักเยอะมากนะครับ ปลาบ่าวรันนี่หายไปแล้วนะครับ
บ่าวรันนี่มักผักอยู่แล้ว สาวตาดำฮู้ใจจ้า
เอาเลย ผักเยอะๆ นะครับ โอ้ สีขาวเหมือนกันเลยเนาะปลาเนาะ
แม่น
นี่แหละปลาสดๆ นะครับ นี่เขาเรียกว่าปลาสวายนะครับ แกงปลาสวายใส่หน่อไม้ส้ม ปลาสวายคล้ายๆ ปลากดนะครับ โอ้ หนึ่งถ้วยใหญ่นะครับ อันนี้เมนูเสริมครับผม เขาเรียกว่าอะไรเนาะอันนี้นะ
สาวตาดำสิเฮ็ดเสสวนกินเด้บ่าวรันนี่
อ๋อ เสสวน
แต่ว่าเสสวนมื้อนี้สาวตาดำบ่ได้แช่เส้นมัน นี่
อ๋อ ต้องมีเส้นสีดำด้วย
แม่นจ้า อันนี้ต้องแช่เป็นชั่วโมง มันจั่งผุขึ้นมาเป็นเส้นใหญ่
อ๋อ
ถ้าเฮาไปต้มเลยมันก็สิแข็ง
เสียดายไม่ได้ใส่เส้นเนาะ
นี่สาวตาดำก็เลยใส่อันหมากกรณีแทน
หมากกรณีนะครับ
นี่
บ่าวรันนี่ก็บ่รู้นะครับ อะไรคือหมากกรณี บ่าวรันนี่เห็นแต่หมูสามชั้นนะครับ
<laughs>
อันที่เป็นซองแดงๆ น่ะคืออะไรเอ่ย
อันนี้คือแจ่วเด้นี่
อ๋อ
แจ่วเสสวน
แจ่วเสสวน
อันนี้สาวตาดำซื้อมาแต่ฝั่งลาวพุ้นเด้
โอ้
เป็นแจ่วจีนจ้า
เป็นของจีนหรือของเวียดนาม
ของจีน
อ๋อ ของจีนเนาะ
เบิ่งจากตัวหนังสือ
บ่าวรันนี่เคยกินอยู่ลาวครับผม กลิ่นคล้ายๆ หม่าล่าเนาะ
แม่น
เป็นคล้ายๆ หม่าล่าเลยนะครับ เป็นแจ่วเหมือนสุกี้เนาะ
แม่นจ้า
เหมือนสุกี้แต่เป็นกลิ่นหม่าล่า เอ้า แซ่บคือกันนะครับ โอ้ ซื้อมาแต่ลาวพุ้นเด้อนะครับ
ซื้อมาสองถุง อันเหลือถุงสุดท้าย อุ้ย โดนปานใดเด้ สาวตาดำสิได้กลับลาวบัดนี้ บ่าวรันนี่
เพิ่งกลับมา จะกลับแล้วบ่ อ๋อ น้ำจิ้มเป็นแบบนี้เนาะ
แม่นจ้า นี่
เป็นเหนียวๆ นะครับ เป็นกระดอดอยู่เนาะ
<laughs> เดี๋ยวก็เปื่อยออกเองนี่
โอ้ มีใส่ผักด้วยนะครับผม
ที่จริงใส่ไข่ ใส่อันปลาหมงปลาหมึกกุ้งหอยก็ได้เด้บ่าวรันนี่
อ๋อ นี่บ่าวรันนี่ก็ว่าอยู่เหมือนแจ่วฮ้อนนะครับผม แต่ว่าเป็นกลิ่นของหม่าล่านะครับ
แม่นจ้านี่
เอ้า
โอ้ย หอมส่วนตัว
เหมือนต้มมาม่า ดูไปดูมาก็นะครับ
<laughs>
เหมือนต้มมาม่ากลิ่นหม่าล่าเลยนะครับ เพราะว่ามีเห็ดเข็มด้วยเนาะ
แม่น
เห็ดเข็มก็ใส่นะครับ ใบโหระพาก็ใส่นะครับ นี่นะ
แม่น
นี่ให้ดูใกล้ๆ ครับผม อู้ เป็นตาแซ่บอยู่ หลังจากใส่น้ำจิ้มปรุงไหมเอ่ย
เครื่องปรุงนั่นบ่ได้ ปรุงได้ตามใจมักเลยเด้บ่าวรันนี่
ใส่อะไรบ้าง
บางคนมักเผ็ดกะตำหัวอันกระเทียม แล้วกะหมากเผ็ด แล้วกะแป้งนัว น้ำตาล เกลือ เพราะว่าแจ่วอันนี้รสชาติแบบเผ็ดซื่อๆ กับมีกลิ่น
อ๋อเผ็ดกับมีกลิ่น
แม่น แม่นจ้า
แต่ไม่มีรสแซ่บเนาะ
แม่น
โอ้ ใครอยากชิมก็ให้สาวตาดำซื้อมาฝากนะครับผม
<laughs> รอบหน้า
แจ่วเสฉวน
ไป
พร้อมเสิร์ฟ อ้าว มีอะไรอีกเอ่ย
แม่แกงเห็ดตอนเที่ยงแล้วก็แบ่งไว้ให้ก่อนกลับบ้านเด้
อ๋อ มีแกงเห็ดด้วยนะครับ
นี่
น่าจะพี่ชายหามาหรือเปล่า มีเห็ดระโงกสองสามดอกนี่แหละ แล้วก็เห็ดแดง เห็ดดิน เห็ดอะไรหลายๆ อย่าง เห็ดรวมเนาะ
แม่น
โอ้ย แบ่งไว้ให้ถ้วยน้อยนึงนะครับ อ้าว ตักเลย บ่าวรันนี่เอาถ้วยน้อยนึงนะครับ
จ้า
โอ้
เอาหมูหลายอยู่บ่
เอาหมูหลายๆ <laughs> นี่ ป๊า ทำยังไงจะกินหมดนี่นะ
โอ้ย สาวตาดำมักแท้เด้บ่าวรันนี่
ป๊า สาวตาดำกินหมดบ่นี่
แม่น
โอ้ นี่ไม่ธรรมดาเด้อนะครับผม <laughs> กินหลายๆ นะครับ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ทานข้าวด้วยกันครับผม กินอะไรก่อนดีเนาะ
บ่าวรันนี่ต้องซิมแกงปลาสาวตาดำก่อนเด้
มีสามเมนูวันนี้ โอ้ เอาไปเอามา เมนูเยอะเลยนะครับ แซ่บเลย หน่อไม้ส้ม
พอดีเป๊ะ
พอดีครับผม แกงใส่ปลาสวายยิ่งแซ่บนะครับ หอมหอม
ซิมแกงเห็ดก่อนเด้อบ่าวรันนี่
เอาไปเลย
แม่ก็แกงเห็ดแล้วก็แบ่งไว้ให้ลูกเด้ แม่ก็ได้
เห็ดระโงกสองดอก
แซ่บหลาย
แซ่บบ่ มีไข่นำด้วยนี่
แม่น
มีสองไข่ พี่ชายบอกว่า เดินสามหัวภูได้เห็ดประมาณสองสามดอก เห็ดไม่ออกเยอะนะครับผม ถ้าออกเยอะบ่าวรันนี่ชวนสาวตาดำไปลุยแล้วนะครับ รายการ มา ขอลองเสฉวนซะหน่อย เสฉวนใส่หมูสามชั้นนะครับ
อันนี้น่าสิเป็นครั้งที่สองของเพิ่นเด้ เป็นจั่งใด
ได้กลิ่นหม่าล่า
<laughs>
หม่าล่าเหมือนสุกี้ครับผม เหมือนสุกี้เลย
แม่น
สุกี้หม่าล่า
สาวตาดำยังบ่เคยกินจักเทื่อเด้หม่าล่าบ่าวรันนี่
บ่
แม่น
เดี๋ยวพาไปกิน แซ่บอยู่นะ
แซ่บหลาย กินเลย บ่อิ่มสาวตาดำแบ่งให้อีก บ่าวรันนี่
แต่นัวแท้
ป้า ลูกๆ กะถ่ากินข้าวหัวซองลองอยู่จ้า นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลง แตง นั่งลง อีแม่สิเกือข้าวนี่ นั่งลง นั่งลงเร็ว เบิ่ง ฮู้จักความกะเบอร์ 1 ขี้ดื้อกะเบอร์ 1 เดี๋ยวว่างๆ อีแม่จั่งสิจับอาบน้ำ จับพาออกกำลังกาย เนาะ เนาะ แตงแงงแง่น มากินข้าวนี่ลูก เร็วๆ แงนเร็ว ป้า สุเพิ่นอยากข้าวคักปานหยัง เอา คอฟฟี่ ตุงตุ้ย มาลุงเพนมา อ้าว ลุงเพน อิ่มบ่ลูก กินแล้วพากันไปหานอน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า อิ่มบ่ อิ่มบ่ลูก แตงอิ่มบ่ ไอ้แตงอิ่มบ่ ให้น้องกินน้ำเด้อ แงงเด้อ